Discover it. three. Animal Park. Page seventy-five. A. Listen and point.
Tigers.
Tigers.
Parrots.
Parrots.
Zebras.
Zebras.
Gorillas.
Gorillas.
Kangaroos.
Kangaroos.
Monkeys.
Monkeys.
Elephants.
Elephants.
Lions.
Lions.
สวัสดีค่ะนักเรียน เพลงที่นักเรียนได้ฟังไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นเพลงหรือว่าคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นั่นเองค่ะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ทำความรู้จักคำศัพท์สัตว์ไปสองคำด้วยกันนะคะ คำแรกก็คือคำว่า tigers tigers นะคะ ก็คือเสือ คำที่สอง zebras zebras ม้าลายนะคะ และคำที่สามที่เราจะมาทำความรู้จักคือคำว่า kangaroos kangaroos นะคะ คำที่เติมท้ายด้วย s จะออกเสียง s s นะคะ kangaroos นะคะ อ่า kangaroos ฝึกสะกดกันเลยค่ะเด็กๆ K A N G A R O O S kangaroos นะคะ อ่า N G ตัวนี้ออกเสียงทั้งงอ เป็นออกเสียงเป็นงองู แล้วก็เป็นทั้งกอไก่นะคะ อ่า ฝึกสะกดอีกรอบค่ะ K A N Kang G A R O S อ่า อีกรอบนะคะ K A N G A R O O S kangaroos kangaroos นะคะ ก็คือแปลว่าจิงโจ้นั่นเองนะคะ จิงโจ้เป็นสัตว์ที่อยู่ทวีปออสเตรเลียนะคะ เป็นจิงโจ้ที่มี เป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้อง มันสามารถเอาลูกมันใส่ในหน้าท้องได้ และเป็นสัตว์ที่สามารถเดินก็ได้ กระโดดก็ได้นะคะ เป็นสัตว์สี่ขา สามารถยืนได้สองขา อ่า หรือยืน หรือจะยืนสี่ขาก็ได้ นี่ขาของมันหนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ คำต่อมาค่ะ gorilla gorillas อ่า มี s ต้องเติม ออกเสียง s นะคะ gorillas อ่า ฝึกสะกดกันเลยค่ะ G O G R I L R L R L อ่า อีกรอบนะคะ G O อ่า G O G R I L L อ่า A L A L S ก็คือออกเสียง S นะคะ อืม gorillas gorillas นะคะ อ่า อีกรอบ G O R I L L R S gorillas นะคะ ก็แปลว่า gorillas นั่นเอง ก็คือมันจะเป็นคำทับศัพท์นะคะ gorilla เป็นลิงตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่สีดำนะคะ นี่ ส่วนใหญ่จะอยู่ในทวีปแอฟริกา แต่ว่าเมืองไทยไม่มีนะคะ ไม่ใช่สัตว์ประจำถิ่นของเมืองไทย จะมีหน้าใบหน้าคล้ายลิง แต่มันชื่อกอริลลา อ่า มันจะตัวสีใหญ่และสีดำนะคะ ตัวมันใหญ่มาก นักเรียนสังเกตแขนและขาของมัน แต่ถ้าลิงมันจะตัวเล็ก ขนสีน้ำตาล ตัวเล็กๆ อ่า ใบหน้าเหมือนกัน แต่ลำตัวหรือว่าขนาดจะไม่เหมือนกัน ลิงจะตัวเล็ก กอริลลาจะตัวใหญ่นะคะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็มีคำศัพท์สองคำที่ให้นักเรียนไปฝึกเขียนนะคะ คำแรกก็เอ่อ คำแรก kangaroos kangaroos จิงโจ้ คำที่สอง gorillas gorillas นะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็เจอกันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันในชั่วโมงต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ